สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิเศษของทางรายการในวันนี้นะมีเรื่องราวพิเศษมาฝากทุกท่านกันด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากท่านพลเรือโทสมประสงค์วิศลดิลกพันธ์นะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการการท่องเที่ยวกองทัพเรือ กรุณาให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะครูค่ะ
สวัสดีครับผมครับแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ กิจกรรมที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านกันด้วยนะเป็นเรื่องราวของศูนย์อำนวยการการท่องเที่ยวกองทัพเรือค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็จะมาพูดคุยกับคุณครูกันนะคะ เบื้องต้นค่ะเรียนถามถึงความเป็นมาของศูนย์อำนวยการการท่องเที่ยวกองทัพเรือนะมีความเป็นมายังไงมีวัตถุประสงค์เป็นยังไงบ้างคะ
ผมขออนุญาตนำเรียนในเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
การท่องเที่ยวของกองทัพเรือเนี่ยจริงๆแล้วเราได้ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่ง รัฐบาลทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยได้มอบให้เป็นการดำเนินการที่สำคัญ เพราะว่าทุกรัฐบาลมองว่าการท่องเที่ยว เป็นสิ่งหนึ่งในการที่จะนำรายได้เข้าประเทศ นะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือเป็นการเผยแพร่สิ่งที่เรามีความ สนใจหรือสิ่งที่มีสถานที่สนใจต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยมอบหมายกับทุกกระทรวงทบวงกรมในการที่ ไปดูว่ากระทรวงทบวงกรมไหนมีแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสในการที่นำมานำเสนอแล้วก็เปิดเผยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็สอดคล้องกับว่าที่เรา ตั้งมาว่า แหล่งทหารเราไม่ได้ ปิดกั้นประชาชนในการเข้ามาเที่ยวนะครับ
อา ค่ะ
ดังนั้นกองทัพเรือก็เป็นหน่วยงานหนึ่งของรัฐบาล ก็เลยต้องปฏิบัติตามในการที่จะมองหาหรือพิจารณาเรื่องของสถานที่ต่างๆ ที่กองทัพเรือมีอยู่ เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกองทัพเรือก็ได้เปิดแหล่งท่องเที่ยวที่ของ กองทัพเรือดูแลอยู่เนี่ย มีอยู่จำนวนมากครับ
เรียกได้ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสนองนโยบายของรัฐบาลด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นศูนย์บริการการท่องเที่ยวของกองทัพเรือนะคะซึ่งเห็นว่ามีที่ตั้งอยู่ที่ใกล้ๆกับตรงข้ามพระบรมมหาราชวังด้วยนะเป็นศูนย์ที่เรียกได้ว่ามีเจ้าหน้าที่แล้วก็คอยประสานงาน
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ศูนย์บริการการท่องเที่ยวของกองทัพเรือเองมีสถานที่ทำงานหรือสถานที่ปฏิบัติงานเนี่ย
ค่ะ
อยู่ในบริเวณราชนาวีสโมสรนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณนั้นน่ะก็เป็นสถานที่ซึ่งใกล้เคียงพระบรมมหาราชวัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วัดพระแก้ว ซึ่งตรงนั้นผมถือว่าเป็นจุด หัวใจของการท่องเที่ยวของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
ที่เราไปตั้งอยู่นั้นนะเรามีจุดประสงค์เพื่อว่า ให้นักท่องเที่ยวที่ได้เดินมาทางมาเที่ยวท่องเที่ยว ในที่บริเวณนั้นเนี่ยได้เมื่อเข้ามาตรงที่ศูนย์ท่องเที่ยวเราเนี่ยจะได้มีการสอบถามแล้วก็ ค้นคว้าหรือสอบถามหาข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวของกองทัพเรือเรานะครับ ซึ่งเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีนักท่องเที่ยวนะครับเป็นจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ
ในการเข้ามาสอบถาม แหล่งท่องเที่ยวของกองทัพเรือของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยเอง
อืม
หรือเป็นคนต่างชาติเองที่เข้ามาครับ
ค่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งนั่นเองและถ้าพูดถึงพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่พื้นที่ของหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือเรียกได้ว่าก็จะตั้งอยู่ริมโซนทะเลต่างๆนะพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งทัพเรือภาค1ภาค2ภาค3ที่เป็นโซนทะเลต่างๆด้วยเห็นว่ามีสถานที่ที่น่าสนใจด้วยนะครูคะ
ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้กันนะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับว่าแหล่งท่องเที่ยวของกองทัพเรือเราเองเนี่ยจริงๆมีเยอะแยะมาก
ค่ะ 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 ค่ะ
และส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ที่หน่วยของกองทัพเรือดูแลอยู่
ค่ะ
แต่หลักๆแล้วของกองทัพเรือเรามีพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยขออนุญาตนำเรียนก่อนนะครับว่า
ค่ะ
เรามีอยู่ที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ในกรุงเทพมหานครเราก็มี
อ๋อ
ในพื้นที่ทัพเรือภาคที่1ซึ่งดูแลในพื้นที่ของทางฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
ใช่ ค่ะ
ก็จะมีพื้นที่เป็นหลักๆคือบริเวณอำเภอสัตหีบ
ค่ะ
จังหวัดชลบุรีซึ่งบริเวณนั้นผมกล้าพูดได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีชายหาดที่สวยงามไม่แพ้ฝั่งอันดามันนะครับ
ค่ะ ใช่
คราวนี้พอเราไปมองที่ทางภาคใต้เราก็มีทัพเรือภาคที่ 2ซึ่งอยู่จังหวัดสงขลา
ค่ะ ค่ะ
สงขลาเองชื่อเสียงทางฝั่งนั้นก็คือในเรื่องของ หาดสมิหลา
อืมค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของชายฝั่งทะเลหรือเกาะแก่งต่างๆเช่นเกาะเตา
ค่ะ
เกาะสมุยเกาะพะงันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ฝั่งอันดามันแล้วก็มีที่ ทัพเรือภาคที่3ซึ่งอยู่จังหวัดภูเก็ตทุกคนก็คงทราบแล้วว่าเกาะภูเก็ตเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวยังไงสวยงามไง
ค่ะ สวยงามนะคุณ ค่ะ
นอกจากนี้เองในส่วนของทัพเรือภาค3ก็อาจจะมีที่ผมก็กล้าพูดได้นะว่าบางที่เนี่ยของกองทัพเรือที่ดูแลอยู่เช่นเกาะหนึ่งหรือเกาะเมียงทางฝั่ง อุทยาน
ค่ะ
สิบิลันพวกนี้นะครับซึ่งเป็นแหล่งที่ทรกองทัพเรือเองได้จัดตั้งเป็นพื้นที่อนุรักษ์เต่าทะเลด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เราก็ยังมีพื้นที่ของหน่วยที่เราดูแลอยู่ตลอดริมแม่น้ำโขงก็คือหน่วยปฏิบัติการตามลำแม่น้ำโขงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพื้นที่ของที่หน่วยนี้ดูแลอยู่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งเช่นเดียวกันครับ
ค่ะเรียกได้ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทหารเรือก็เปิดได้เรียกได้ชมนะเป็นเขตทหารน่าเที่ยวนั่นเองนะแล้วก็พูดถึงนโยบายกันบ้างค่ะท่านคะเห็นว่ามีแนวทางหรือว่ากองทัพเรือมีพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวยิ่งกว่าเดิมด้วยตั้งแต่สืบเนื่องแต่ปีที่ผ่านมาด้วยมีบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเร่งด่วนของท่านพลเอก
ค่ะ ค่ะ
จิรพลว่องวิทย์นะครับท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านได้มอบนโยบายในปี 2568 ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งเนี่ยท่านบอกว่าแหล่งท่องเที่ยวของกองทัพเรือ
ค่ะ
ต้อง เป็นมาตรฐาน
ค่ะ
มีความสะอาดและมีความปลอดภัยนะครับอันนี้เราก็ได้นำนโยบายนี้เข้ามาเป็นการในการที่เราจะต้องให้แหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยได้ปฏิบัติตามแล้วก็ได้พัฒนาตนเองพัฒนาแหล่งที่มีอยู่ทุกหน่วยเนี่ยให้เข้าสู่ตามเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะครับซึ่งเรื่องแหล่งท่องเที่ยวที่เรากำลังดำเนินการทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เราก็ ทำให้แหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยได้มีความสอดคล้องแล้วก็มีความเป็นมาตรฐาน
ค่ะ
ตามที่ ควรจะเป็นมาตรฐานเพราะว่าไม่ใช่ว่าเรามีอะไรแล้วเราไม่ดูแล
ค่ะ อืม
แต่จริงในปัจจุบันเนี่ยกองทัพเรือเนี่ยทุกหน่วยต่างๆเรามีการดูแลพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆอย่างเข้มแข็งเลยครับแล้วก็อยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้ลองเข้าไป
ใช่
เยี่ยมชมดูบ้างครับ
ค่ะเรียกได้ว่าสะอาดปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะคะแล้วถ้าพูดถึงมาตรฐานรับรองเราเรียกได้ว่าได้รับการรับรองมาตรฐานเป็นสากลด้วยทั้ง ISO หรือว่าประเด็นต่างๆที่ทั้งกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เคยให้รางวัลพื้นที่ของกองทัพเรือด้วยที่ดังๆก็มีหาดทรายแก้วนะคะ
ครับสาธุ ครับ ครับ นะครับ ขออนุญาตนำเรียนครับจริงๆในเรื่องประเด็นนี้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ทางศูนย์บริการการท่องเที่ยวของกองทัพเรือเองก็ถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำเพราะว่า พื้นที่ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของกองทัพเรือเราเองเนี่ย เราต้องสร้างให้เป็นมาตรฐาน
ค่ะ
เพราะว่าคำว่ามาตรฐานเนี่ยจริงๆถ้าเราได้คำว่ามาตรฐานแล้วเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะตามมานะครับเช่น
ค่ะ
เมื่อเป็นมาตรฐานแล้วสิ่งหนึ่งเรา กล้าการันตีได้ว่านี่คือแหล่งท่องเที่ยวที่ปลอดภัยที่ประชาชนจะเข้ามานะครับคราวนี้ในส่วนของกองทัพเรือเราเองในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ
เราได้แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมาตรฐานและรางวัลเนี่ย
ค่ะ
ก็หลายที่เหมือนกันนะครับ
อาค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งหาดทราย
เข้าใจค่ะ
เช่นหาดทรายแก้วที่โรงเรียนชุมพล
ค่ะ
อันที่สอง ในแหล่งที่เป็นในเรื่องของการอนุรักษ์
ค่ะ
ก็เช่นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือที่หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
ค่ะ
รวมทั้งศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลที่ ฐานทัพเรือพังงา
ใช่
จังหวัดพังงาครับ
ค่ะ
และในปัจจุบันในเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ
เราได้รับอีกหนึ่งที่คือที่หาดน้ำใส
ค่ะ
ถือว่าเป็นการได้รับรองมาตรฐานชายหาดผม น่าจะกล่าวได้ว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทย
ค่ะ
ที่เราได้รับการรับรองมาตรฐานชายหาด
อืม
ครับจากกรมการท่องเที่ยวครับ
ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้รางวัลแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยนะคะเป็นพัฒนาการค้าขายพื้นที่เศรษฐกิจต่างๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่เชิญชวนกันค่ะถ้าเราบอกต่อได้ให้เชิญชวนมาท่องเที่ยวก็มาท่องเที่ยวกันในเขตส่วนของทหารเรือกันด้วยนะคะและมากันที่อีกหนึ่งเรื่องราวเห็นว่าเน้นเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะก็สอดคล้องกับนโยบายต่างๆของกองทัพเรือด้วยเน้นเรื่องการอนุรักษ์ด้วยเป็นไงบ้าง
ครับ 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 การอนุรักษ์จริงๆในส่วนของกองทัพเรือเองแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครได้ติดตามการทำงานของกองทัพเรือนะครับ
ค่ะ
การอนุรักษ์ก็เป็นนโยบายหนึ่งของกองทัพเรือที่ได้มีการมอบนโยบายให้กับ หน่วยต่างๆในกองทัพเรือได้ปฏิบัติตามมา อย่างต่อเนื่องและยาวนาน
ค่ะ
เช่นการอนุรักษ์เต่าทะเลซึ่งการอนุรักษ์เต่าทะเล
ใช่
ถือว่ากองทัพเรือเป็นหน่วยงานหลักๆเลยที่ในการอนุรักษ์
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือที่สัตหีบ
ค่ะ
ซึ่งหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเป็นผู้ดูแลอยู่เนี่ย จึงได้ดำเนินการมาถ้าผมจำเวลาไม่ผิดนะครับน่าจะ 60-70 ปีแล้วครับ
อืมอืมอืมค่ะ
ตั้งนานมาแล้วนะครับ และเรามีพื้นที่ที่อนุรักษ์ในพื้นที่นี้ หลายท่านอาจจะคงพอทราบชื่อเกาะคราม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยู่แถวอ่าวสัตหีบนะฮะ
อืม
ถือว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์เต่าทะเลที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ในปีปีหนึ่งเนี่ยจะมีเต่าทะเลขึ้นมาไข่ไม่น้อยกว่า 4-5 หมื่น
อืม
ฟอง
ค่ะ
ไม่น้อยกว่านะครับแล้วเราก็ดำเนินการอนุรักษ์เช่นนำไข่มาฟัก
ค่ะ ค่ะ
หรือให้เขาฟักตามธรรมชาติ
อืม
แล้วก็ให้เขา กลับไปตามธรรมชาติเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้เราก็จะมีศูนย์อนุรักษ์ซึ่งเป็นศูนย์หนึ่งในศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของเราเนี่ย ที่สัตหีบเนี่ยเราก็จะมีโรงพยาบาล สัตว์ทะเลด้วยครับ
วันเต่าทะเล
ครับคราวนี้ในส่วนของอย่างบางอย่างที่มีเพิ่มเติมนอกจากเต่าก็เช่น
ค่ะ อืม
การอนุรักษ์แนวปะการังหรือสัตว์น้ำใต้ทะเลอย่างเงี้ยก็จะมี
อืมค่ะ
พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาและเกาะทะเลไทย
อืม
ซึ่งอยู่ในความดูแลของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องจากพระราชดำริของ
ค่ะ
สมเด็จพระเทพครับ ซึ่งอยู่ที่
ค่ะ
แสมสารที่สัตหีบครับ
แสมสาร ค่ะ
นอกจากที่สองแห่งนี้แล้วเรายังมีอีกหลายๆที่มากเลยครับทั้งในเรื่องของป่าเรื่องของทะเลเรื่องของสัตว์ต่างๆนะครับที่เรายังมีพื้นที่ที่กำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันครับ
อา ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งและเห็นว่ามีพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ด้วยนะถ้าสนใจดูเรื่องราวโบราณสถานโบราณสถานที่ที่สำคัญต่างๆก็เป็นแหล่งข้อมูลเรียนรู้ให้กับน้องๆเยาวชนด้วยได้
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงฮะในส่วนของโบราณสถานหรือประวัติศาสตร์ในจริงๆของกองทัพเรือเรามีหลายที่มาก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะเช่นที่จังหวัดจันทบุรี
อืม
ก็คือค่ายตากสินมหาราช
ค่ะ
ถ้าเข้าไปก็จะเห็นอาคารเก่าตั้งแต่สมัย ที่ฝรั่งเศสเข้ามา คล้ายๆกับตึกแดงเนี่ยเป็นตึกสมัยตั้งแต่ฝรั่งเศสที่เข้ามา
อา
มีปัญหากันตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
หรือเราก็จะในเรื่องของถ้าไปในฝั่งของจังหวัดสงขลาก็เช่น โบราณสถานเขาหัวแดงอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วก็จะมีค่ายหรือมีเมืองหรือมีกำแพงโบราณอยู่
ค่ะ
แม้ในกรุงเทพเอง
ใช่
พระราชวังเดิม
ค่ะ
นะครับถ้าท่านผู้ฟังเคยได้ยินว่าพระราชวังเดิมเนี่ยอาจจะส่งว่าอยู่ที่ไหน
อืม
อยู่ฝั่งธนบุรีติดกับวัดอรุณเลยนะฮะ
ฟังตรง ใช่
และกองทัพเรือก็เปิด ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาชมได้ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีเรื่องราวมาฝากกันและถ้ามีผู้สนใจอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็มีอัปเดตช่องทางข่าวสารกันด้วยนะสามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างเห็นว่า
ครับ
ออนไลน์ก็ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ครับก็สำหรับการติดต่อกับทาง แหล่งท่องเที่ยวของกองทัพเรือนะครับ ก็อันดับแรกก็คือที่ศูนย์บริการการท่องเที่ยวกองทัพเรือ
ค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ราชนาวีสโมสรข้างกับพระบรมมหาราชวังนะครับตรงนั้นจะเป็นสำนักงานของเรา
ค่ะ
ก็จะสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ของกองทัพเรือได้นะครับ
ค่ะ
อันถัดมาก็คือเรื่องของทางตามสื่อต่างๆ เช่น เว็บไซต์นะครับก็
ค่ะ
thainavyland.com นะครับ
ค่ะ
หรือเพจ NavyLand ดินแดนท่องเที่ยวทหารเรือนะครับ นอกจากนี้หรือถ้าทุกๆท่านนะครับที่ได้รับฟังเนี่ยอยากจะสอบถามก็สามารถสอบถามหน่วยทหารต่างๆ
ค่ะ
ที่ทางกองทัพเรือได้ดูแลแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ
ค่ะ
หลักๆก็ผมขออนุญาตนำเรียนเช่นถ้าอยากจะสอบถามเรื่องแหล่งท่องเที่ยวในสัตหีบก็จะมีกองเรือยุทธการ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
ค่ะ
หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งทัพเรือภาคที่ 1 ส่วนของที่ทางฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก
ค่ะ
ก็จังหวัดสงขลาก็คือทัพเรือภาคที่2นะครับ
ค่ะ
ส่วนของทาง ทะเลอันดามันก็คือทัพเรือภาคที่ 3 หรือฐานทัพเรือพังงาครับ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าเราก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ดูแลกันด้วยในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆมาฝากทุกท่านกันค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะท่านพลเรือโทสมประสงค์วิศลดิลกพันธุ์นะคะท่านกรุณามาร่วมพูดคุยกับเราในเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะและพบกับช่วงต่อไปของทางรายการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ